สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BN Tour ค่ะนุ้ยค่ะ
เย่ บิวค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนรับหน้าที่ดำเนินรายการพาท่านผู้ชม ไปชม unseen ของจังหวัดต่างๆ ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะเราอยู่ที่ภาคเหนือค่ะ นั่นก็คือจังหวัดพะเยาค่ะ
ค่ะ เราอยู่กันที่จังหวัดพะเยานะคะ และเราก็อยู่กันที่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดพะเยานั่นก็คือกวานพะเยาค่ะ และวันนี้นะคะ รายการของเราก็จะพาไปชม unseen ที่สำคัญของกวานพะเยากันนะคะนั่นก็คือวัดติโลกอารามค่ะ หรือวัดกลางน้ำนั่นเองค่ะ ไปกันเลยไหมคะนุ้ย
ไปกันเลยค่ะ
นุ้ยคะแล้วเราจะเดินทางไปวัดกลางน้ำยังไงอะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปค่ะเพราะว่าที่วัดกลางน้ำเนี่ยเขาจะมีบริการ
เดี๋ยวนะคะ แล้วไม่ได้ไปว่ายน้ำไปหรอคะเห็นมีชูชีพเต็มเลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ คือว่าวัดกลางน้ำเนี่ยเราจะมีบริการคือมีเรือรับส่งนะคะ คือว่าที่มีชูชีพเนี่ยก็เพราะว่าเออเขาเอาไว้ป้องกันเวลานักท่องเที่ยวแบบเกิดพลัดตกลงไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อแบบปลอดภัยอุ่นใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าคุณบิวจะว่ายน้ำไปก็ไปได้นะคะ แต่ว่านุ้ยจะไม่ไป
อ๋อ เดี๋ยวว่ายน้ำไป
นะคะ ค่ะ ซึ่งค่าโดยสารของการไปกลับวัดกลางน้ำนะคะ ก็จะเสียคนละ สามสิบ บาทค่ะ
ค่ะงั้นเราไปซื้อตั๋วเนี่ยค่ะไปนั่งเรือไปเลยกันไหมคะ
โอเคค่ะนะคะ นี่นะคะเราก็ซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขาจะมีชูชีพให้เราใส่นะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะคะ
เราก็จะใส่ชูชีพกันนะคะแล้วเราก็จะไปวัดกลางน้ำกันเลยค่ะ
ดูดิคือชูชีพใหญ่จัง
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งนะคะ ถือก่อนค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
รีบไม่ใหญ่แล้วเราเลยค่ะ
คุณวิวแน่นมากค่ะ
นี่ค่ะได้แล้วค่ะไปแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเดินทางไป
วัดกลางน้ำกันค่ะ แล้วก็มีธูปแล้วก็มีเทียนนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ค่ะ ที่จะไปสักการะบูชา กันที่วัดกลางน้ำนะคะ แล้วก็ไปโดยสารไปเดินเรือนะคะ
ค่ะ
เรือก็ใช้การพายไปนะคะ
อีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงแล้วนะคะ
เมื่อพูดถึงจังหวัดพะเยา หลายคนที่ได้ยินก็จะนึกถึงกว๊านพะเยาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะคำว่ากว๊านพะเยานั้นมีคำว่าพะเยาอยู่ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้จักว่ากว๊านพะเยาคืออะไร เริ่มจากคำว่ากว๊าน ภาษาพื้นเมือง มีความหมายว่าบึง เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่ใจกลางเมืองพะเยาที่มีทิวเขาเป็นฉากหลัง กว๊านพะเยาเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ และเป็นอันดับที่สี่ของประเทศไทย ทัศนียภาพโดยรอบๆกว๊านพะเยามีส่วนทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม เมื่อเรามาที่กว๊านพะเยาแล้ว เราจะพลาดสถานที่ที่สำคัญนี้ไปไม่ได้ นั่นก็คือวัดติโลกอาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดกลางน้ำ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้ววัดกลางน้ำโอ้ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปไหว้พระ ที่อยู่ข้างหลังเรานะคะ
อ้าวแล้วแล้วเราไม่ถอดอันนี้หรอเห็นเขาถอดกันอะ <laughs> หรือถอดชูชีพอะ
เราต้องถอดชูชีพ
ไม่ไม่ถ่ายถอดชูชีพกัน
โอเคพร้อมแล้วนะคะ
ลืมถอดชูชีพอีก
เราจะ ไปไหว้
สักการะบูชากันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว พอเราไหว้เสร็จนะคะ เขาก็จะมีให้ ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหอยด้วย นะคะ เราสามารถปล่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ ปล่อยเสริมดวงชะตาเราได้
ทำ เป็นทานนะคะ ปล่อยปลาปล่อยนกค่ะ แล้วก็ปล่อยปลานะคะ ปล่อยตัวละห้าบาทค่ะ
มีถวายน้ำมันตะเกียงด้วย ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอเค วัดติโลกอาราม เป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งที่จมอยู่ในกว๊านพะเยา เป็นวัดที่พระเจ้าติโลกราชแห่งอาณาจักรล้านนาสร้างขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า วัดแห่งนี้เป็นวัดที่ปรากฏอยู่ในศิลาจารึก ค้นพบได้ในวัดร้างกลางกว๊านพะเยา จากข้อความที่ปรากฏในศิลาจารึกทำให้เรารู้ว่าวัดนี้อายุเก่าแก่มากกว่า ห้าร้อย ปี สาเหตุที่วัดติโลกอารามต้องจมอยู่ในกว๊านพะเยาเนื่องจากปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสอง กรมประมงได้มีการก่อสร้างประตูกั้นน้ำในกวานพะเยาเพื่อกักเก็บน้ำ จึงทำให้บริเวณกวานที่มีวัดและชุมชนจำนวนมากต้องจมลง เมื่อมีการกู้วัดติโลกอาราม ก็ได้มีการอัญเชิญหลวงพ่อศิลา ซึ่งแต่เดิมเก็บอยู่ที่วัดศรีอุโมงค์ดำ มาประดิษฐานอยู่บนเกาะกลางของวัดติโลกอารามจนถึงปัจจุบันนี้ และวัดติโลกอารามมีขนบธรรมเนียม โดยจะมีการเวียนเทียนกลางน้ำ โดยจะจัดทั้งหมดสามครั้งคือ วันอาสาฬหบูชา วันวิสาขบูชา และวันมาฆบูชา โดยจะแตกต่างจากการเวียนเทียนวัดอื่นๆ โดยการเวียนเทียนจะนั่งอยู่บนเรือ และจะวนสามรอบ โดยการเวียนเทียนกลางน้ำถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สักการะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับขึ้นฝั่งกันค่ะ
ค่ะ เราก็มาที่นี่ไม่น่าเชื่อนะคะก็ว่าจะมีวัดอยู่ที่กลางน้ำ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นวัดที่แบบ ร่มรื่นอยู่พอสมควรนะคะเพราะว่า
มันก็ร่มรื่นนะ น่าอยู่
มันถึงถึงจะแบบไม่ได้มีต้นไม้อะไรมากมาย แต่ว่าเป็นวัดที่รู้สึกแบบมาแล้วแบบเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
มันสงบดีนะ
ตอนนี้เราก็ลงเรือแล้วก็กลับไปเข้าฝั่งที่ริมกวานพะเยากันค่ะ
ค่ะ กลับกันเร็วค่ะ
อันนี้ตื่นเต้นไหมบิว
ก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ เพราะว่า เรือมันก็โคลงเคลงนิดนึงเนื่องจาก อาจจะเป็นเพราะน้ำหนักของบิวเลยค่ะ หิวยังคะเนี่ย
หิวแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันนะคะ
เออใช่จังหวัดพะเยาเนี่ยมันริมกว้านเนี่ยมันจะมีร้านอาหารอยู่ใช่ไหม
หาร้านอาหาร อืม แต่ว่าที่ร้านอาหารนะเห็นเขาลือกันแบบมีอะไรกุ้งเต้นใช่ไหม
หุยจริงดิอยากกินอ่ะ
จริงเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราต้องไปลองกันแล้วล่ะ
โอเค
รอบนะคะ
รู้สึกดี
นอกจากจะมีภูเขาล้อมรอบกวานนี่จะมีภูเขาล้อมรอบเป็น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 ่ฉากหลังเลยนะคะเนี่ย
ใช หยิบผักกินดิ
เฮ้ยไม่ได้บ้าเนี่ย มันก็ลงไปได้ค่ะไม่เป็นไร
สามารถว่ายน้ำไปได้ไหม
แล้วก็ตัวเนี้ยค่ะมันก็ชูชีพมันก็ค้ำคอคุณดูมากค่ะมองจากริมฝั่งมาใช่ไหมคะก็จะแบบเหมือนว่ามันใกล้มากเลยค่ะแต่ว่าพอนั่งเรือมาก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออมันไกลมันก็
มันไกลเนาะ
นั่นแหละค่ะก็ถึงได้ว่ายน้ำมาไม่ได้ค่ะ
ถ้าว่ายมาก็ จมก่อน
มีชูชีพไงนี่ไงอบปลอดภัยอุ่นใจบอกแล้ว เดินทางไปกินกุ้งเต้นนะคะ ที่เป็นอาหารที่ ถ้าคนที่มาที่พะเยาเนี่ยค่ะมานั่งริมกว้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องแบบ มาชิมมากินมาทานอาหารที่นี่นะคะ มากินกุ้งเต้นนี่จะเป็นเมนูที่มีทุกร้านเลยค่ะ เราก็จะไปเดินทางไปกินกุ้งเต้นกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเราก็ถึงร้านกุ้งเต้นเลยโบราณแล้วนะคะ เป็นร้านที่มีกุ้งเต้นนะคะ แล้วก็เป็นร้านที่แบบ ค่อนข้างที่จะแบบ อร่อยดีนะคะของเริ่มลือกันมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะและก็นี่คือนี่คือกุ้งนะคะที่เป็นกุ้งแบบ กุ้งสดๆนะคะ
แล้วเขาจะเอาไปทำอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วเขาก็จะเอากุ้งแบบนี้นะคะไปทำค่ะเราไปทานเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะนี่อะไรอ่ะ
กุ้งเต้น
อุ้ยกุ้งเต้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณบิวเป็นคนชิมนะคะ
นี่ ค่ะเราต้องเราก็เปิดดูก่อนนะคะ
โอ้
นี่ค่ะมันก็จะเป็นเป็นไป
กุ้ง
ไป
กุ้งดีค่ะมันเต้น
เดี๋ยวเราจะ เขย่าเพื่อให้รสชาติกลมกล่อม อุ้ย เราก็จะเขย่าเขย่าเขย่านะคะแล้วเราจะเปิดดูกันนะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ
แล้วมันจะเด้นอยู่ไหมอ่ะ
นะคะ เห็นไหมคะ
โอ
นี่กุ้งก็จะเป็นแบบนี้นะคะเต้นมากค่ะสดแบบสดมากเราจะมาชิมกันนะคะ
้ อืม
คุณรู้ชิมไหมคะ
ไม่ค่ะก็ให้คุณบิวชิมเขาเห็นคุณบิวชิมเห็นคุณบิวกินก็มีความสุขแล้วค่ะ
ว้ายคุณนุ้ยคุณนุ้ยคะฝากถือหน่อยค่ะคุณนุ้ยคะ มันกินมันกินแล้วแบบอะไรนะคะเราต้องรีบกินเราต้องรีบปิดนะคะ
อุ้ย
อุ้ย นี่ค่ะ
อุ้ย
อือหือ
เป็นไงคะคุณบิว
แบบ อร่อยมากเลยค่ะ อยากให้มาชิมกันนะคะ กุ้งสดๆมันก็จะแบบ หวานๆนะคะเราก็จะกินผักอันนี้นะคะแก้มมันด้วยก็ได้ค่ะ เปิดขึ้นเลยนะคะ
โอ้โห
เอาเอากุ้งนะคะที่มันกระโดดกระโดดนะคะแล้วก็ เอาเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็บาปไหมคะเนี่ย
คงไม่บาปหรอกเพราะมันเป็นอาหารที่แบบกินมาตั้งนานแล้วไง
อือ อยากให้ท่านผู้ชมค่ะมาชิมมากค่ะร้านกุ้งเต้นเรือนโบราณนะคะที่ริมกวานพะเยานะคะมาชิมกันเลยค่ะค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เมนูอาหารครบแล้วทั้งห้าอย่างนะคะจากที่เรากินกุ้งเต้นไปเมนูแรกเมื่อกี้นี้นะคะสำหรับร้านนี้นะคะอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมได้มาลองชิมกันอย่างแรกมีอะไรบ้างคะบิว
นี่ค่ะอย่างแรกนะคะอันนี้เป็นหมูหมูคอหมูย่างนะคะคอหมูย่างยำค่ะแล้วก็อันนี้คือกุ้งเต้นนะคะ
ค่ะ
อันที่สามนะคะอันนี้เป็นปลานิลปลาทอดกระเทียมค่ะแล้วก็แล้วก็มีน้ำจิ้มมาด้วยนะคะนี่แล้วก็อันนี้อย่างที่สามค่ะเป็นหมูย่างนะคะเป็นหมูมะนาวค่ะแต่ว่าเป็นหมูย่างที่ย่างมาแล้วก็มาทำเป็นหมูหมูมะนาวนะคะ อันนี้ค่ะอันสุดท้ายเป็นกุ้งแช่น้ำปลาค่ะเป็นกุ้งสดๆนะคะเพราะ
หิวแล้วอ่ะ
เราหิวนะคะจากที่เราไปวัดกลางน้ำมานะคะแล้วก็มาทานกันเลยค่ะค่ะ
โอเคขอตัวไปทานกันนะคะค่ะหลังจากที่เราไปดูความสวยงามแบบความมหัศจรรย์ของวัดกลางน้ำแล้วนะคะ
ค่ะ วัดติโลกอารามนะคะ
ใช่ เราก็ได้รู้สึกถึงประวัติความเป็นมาแล้วว่าเป็นยังไงเนาะก็ รู้สึก รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาวัดกลางน้ำ
ผมก็รู้สึกว่าที่ unseen ก็เป็น unseen ที่สวย
ค่ะ
แบบสวยมากๆแล้วก็แบบร่มรื่นค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งเลยนะคะของที่
อืม
ภาคเหนือค่ะก็ถือว่าสำคัญมากค่ะแบบ เป็นเป็นยังไงคะเรียกว่าเป็นเป็นประวัติศาสตร์เป็นเป็น เก่าแก่ค่ะ ที่แบบว่าเออน่าน่าอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดต่อไปให้คนได้มาเที่ยวชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ แล้วก็ แบบนักท่องเที่ยวหรือท่านผู้ชมเนี่ยก็ควรที่จะมาที่นี่ด้วยนะคะ เพราะว่าแบบครั้งหนึ่งอะเนาะเราแบบได้นั่งเรือ
ใช่
ไปตรงวัดอย่างเงี้ยเออมันรู้สึกแบบรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มาชิมมาชิมกุ้งเต้นนะคะ ที่เขาแบบแบบว่าคนที่นี่ก็มักจะแบบเออนิยมทานกันนะคะ
อืม
ใครนักท่องเที่ยวมาลงมาทามาเที่ยวอะค่ะ ก็จะไปชิมกุ้งเต้นนะคะ
ใช่ แบบอร่อยมากนะ แบบเราลองชิมแล้วเมื่อกี้นี้
ชิม
<laughs> ทานแล้วตัวหนึ่งไง แล้วแบบรู้สึกว่า
ค่ะ
เออมันก็อร่อยแต่ว่า เออ ก็แหละ ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พวกอาหารสดอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ชอบกินอาหารสดเนี่ยอาจจะชอบนะคะ
ค่ะ ก็โอกาสหน้าเราก็จะพาไปใน unseen ของจังหวัดต่างๆอีกนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา บี เอ็น Tour ขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ